ครับก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับในรายการอาจารย์อ๊อดสอนตัดผมชาย by เค ที โอ Academy ครับวันนี้เรามาดูเทคนิคนะครับมาดูการทำงานมาดูลักษณะของการกึ่งของการตัดในกึ่งของรองทรงกลางว่าเราตัดอย่างไรนะครับพอยแรกจุดแรกนะครับผมมีการเริ่มในโซนของซีกด้านจรนะครับโดยการใช้หวีบางนะครับกดให้แนบปลายกระดกเพื่อสร้างกรอบลายชายแนวในโซนของซีกด้านจอนะครับเพื่อให้จรออกมาให้มองถึงความ smooth หรือความสวยงามเสร็จแล้วนะครับเราขยับมาอยู่ในโซนของซีกด้านหลังโดยการวางกรอบวางชายวางลายวางแนวในลักษณะโซนของด้านล่างนะครับโดยใช้หวีบางกดให้แนบเพื่อสร้างนะครับให้ปลายให้กระดกเพื่อสร้างกรอบลายชายแนวออกมาให้ความถึงความทุยหรือลักษณะกึ่งของความสวยงามเสร็จแล้วนะครับเรามาเชื่อมต่อในโซนของซีกหลังหูนะครับในกึ่งของนะครับลักษณะของด้านหลังหรือลักษณะของ crown area นะครับหรือลักษณะของคลอเคลียในโซนของซีกด้านหลังเสร็จแล้วนะครับเรามา trim มาเล็มมาเก็บในลักษณะกรอบของทรงเพื่อให้ทรงออกมาให้มีความกลมกลืนหรือลักษณะให้มีความ smooth หรือลักษณะของความสวยงามครับจากการ point หรือวางลายวางแนววางกรอบเสร็จแล้วเราก็มา trim มาเล็มมาเก็บในลักษณะของตีนผมหรือกึ่งลักษณะของด้านล่างหรือด้านล่างท้ายทอยนะครับอันนี้เป็นหัวใจหลักการที่เรากลับหวีแล้วนะครับแล้วก็มาใช้เป็น clipper ตัดหรือไถเราต้องการให้ชายลายแนวกรอบของทรงออกมาให้มีความ smooth หรือนะครับให้มีความกลมกลืนหรือนะครับให้มีความสวยงามจะเห็นนะครับขอบลายชายแนวเขาออกมาได้ผิวหวานนะครับเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งนะครับในลักษณะกึ่งของการตัดผมชายผมชายก็จะมีลักษณะของสามระดับนะครับหนึ่งก็คือขาวนะครับสองก็คือนวลนะครับสามก็คือกลืนเราจะตัดอย่างไรนะครับให้มีลักษณะของการตัดให้ได้สามระดับคือขาวนวลกลืนครับเสร็จแล้วนะครับเราขยับมาในโซนของซีกด้านซ้ายนะครับเพื่อสร้างกรอบลายชายแนวออกมาให้มีความกลมกลืนหรือลักษณะของความสวยงามครับเป็นการทำงานนะครับที่ผมเอาแนวทางของลักษณะของโซนของซีกต่างๆอาจจะเป็นลักษณะของหลังหูนะครับหรือลักษณะกึ่งของท้ายทอยตลอดจนนะครับขอบลายชายแนวของลักษณะกรอบของทรงเพื่อให้ทรงออกไม้มองถึงความเนียนหรือลักษณะของความสวยงามแน่นอนนะครับการเชื่อมต่อเราต้องการให้โซนของซีกนะครับตัดต่อก็คือช่วงหลังหูและตลอดจนถึงท้ายทอยนะครับเป็นการเชื่อมต่อออกมาให้มีความคมหรือลักษณะของความสวยงามครับว้าวนะครับจะเห็นนะครับขอบลายชายแนวก็ออกมาได้ผิวหวานมากเสร็จแล้วนะครับเรามาตั้งในโซนของใบหูนะครับหรือโซนของซีกด้านซ้ายนะครับโดยการวางหวีในกึ่งของ straight หรือวางเป็นลักษณะกึ่งของเส้นตรงการวางกรอบวางลายวางชายวางแนวในลักษณะกรอบของทรงเพื่อเราต้องการนะครับให้ลบเหลี่ยมลบขอบลบชายลบลายลบแนวในลักษณะกรอบของทรงในกึ่งของรองทรงนะครับอันนี้เป็นการนำพานะครับเป็นการเอาหลักหรือเป็นการที่ผมออสมจิตดิษภักดีเอาแนวของ passion นะครับ สวยหรูเก๋นะครับเท่ในสไตล์ เค ที โอ Bar Academy เสร็จแล้วนะครับเรามา trim มาเล็มมาเก็บในกรอบของลักษณะของทรงหรือลักษณะโซนของซีกด้านหลังนะครับจะเห็นนะครับขอบปลายชายแนวก็ออกมาได้ทุย หรือลักษณะของความพลิ้วไหวนะครับเป็นหัวใจหลัก เป็นการทำงานนะครับเป็นการที่ผมออสสมจิตดิษภักดี หรือ เค ที โอ Bar Academy นะครับเอาหลักการทำงาน เอารูปแบบของบ้านๆนะครับมาเผยแพร่หรือมาแชร์ หรือมาแบ่งปันให้เพื่อนให้น้องตลอดจนสายวิชาชีพไปร่วมๆกันนะครับ เสร็จแล้วนะครับเรามาดูเทคนิคของการ blow การ blow ในที่นี้ก็คือการเป่าเซตหรือการ dry หรือการเป่าจัดทรง เพื่อให้ทรงและรูปแบบออกมามองมองถึงความเด่นนะครับ ต้องยอมนะครับว่าการเป่าหรือการไดหรือการเซตเนี่ยเราจะดูรูปแบบด้วยนะครับว่าหนาบางอยู่ลักษณะอย่างไรนะครับ ส่วนความกลมกลืนแน่นอนนะครับ เราก็จะดูหรือเช็คลักษณะของทีหลังแล้วว่าเขามีความกลมกลืนมากน้อยขนาดไหนนะครับ บางทีนะครับ การคัดหรือการตัดแล้วนะครับ เรายังไม่สามารถดูความหนาบางเขาได้นะครับ สุดท้ายพอจบงานเราจะเห็นนะครับว่าทรงที่เรานะครับคัดหรือเราเขาตัดเนี่ยมันมีความหนาบางลักษณะอย่างไรครับ เป็นการนะครับเป็นการที่ผมออสนะครับ เอาแนวทางในรูปแบบของการลักษณะกึ่งของผมชายนะครับ ในกึ่งของซาลอน หรือเป็นแนวของอินดี้มาผสมผสานหรือมาเผยแพร่มาแชร์ หรือมาแบ่งปัน ให้เพื่อนให้น้องตลอดจนสายวิชาชีพไปร่วมๆกัน สุดท้ายนะครับอย่าลืมนะครับออสมีทั้งสามช่องทาง ช่องทางแรกแน่นอนนะครับออสมีทางช่อง TikTok ช่องทางที่สองก็คือทาง Facebook Live Everyday นะครับ ช่องทางที่สามก็คือ YouTube นะครับสามช่องทางนี้เพื่อนน้องตลอดจน เอฟ ซี ทุกท่านท่านก็สามารถเข้าไปศึกษา และก็เรียนรู้ได้ฟรีนะครับ ไม่มีเสียค่าใช้จ่ายนะครับ ทางช่อง TikTok เพียงท่าน add นะครับ A กลมๆครับ S O M J I T นะครับออสสมจิตหรือออส TikTok ครับแค่ต่อมาศึกษา และก็เรียนรู้ไปคู่กันได้นะครับ ส่วนทาง Facebook Live Everyday นะครับผมมีงานมีข่าวสารมีงานในรูปแบบต่างๆ อาจจะเป็นตัดผมหญิงตัดผมชายงานต่างประเทศหรือไงนะครับ ท่านก็สามารถศึกษาเรียนรู้ได้ทางช่อง Facebook Live Everyday ส่วนทาง YouTube แน่นอนนะครับออสมีการแพนไปทางช่องอาจารย์ใหญ่นะครับหลายๆ คนที่เข้ามารับชมท่านก็สามารถศึกษา และก็เรียนรู้ได้นะครับทางช่อง YouTube หรือทางช่องอาจารย์ใหญ่เพชรมหาชน ตรงนี้เป็นการทำงานในรูปแบบของการทำนะครับในกึ่งของการตัดผมชายในสไตล์ เค ที โอ Bar Academy ครับเพื่อนน้องนะครับตลอดจน เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่เข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับ กดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดการแจ้งเตือนนะครับ โอกาสหน้าผมและทีมงานนะครับ มีข่าวสาร มีการงาน มีรูปแบบต่างๆนะครับ ท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารนะครับ มีโอกาสได้ศึกษา หรือมีโอกาสได้พัฒนาจะได้ไปร่วมๆหรือคู่กันนะครับ อันนี้เป็นครับ เสร็จแล้วนะครับก็ขอขอบคุณนะครับ เพื่อนน้องนะครับ ตลอดจน เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่เข้ามาแล้วมีการคอมเมนต์แบบน่ารัก อันนี้เป็นพลังใจอย่างหนึ่งนะครับ ที่ทำให้ผมและทีมงานนะครับ เดินหน้าหรือก้าวต่อไปนะครับ ในลักษณะของงานสอน หรือลักษณะของงานแบ่งปัน หรือลักษณะกึ่งของสโลแกนนะครับ ช่างผม เราไม่ทิ้งกันนะครับ การตัดนะครับหรือการที่วางแบบหรือการที่วางกรอบหรือวางลักษณะของทรง จะเห็นนะครับ เค ที โอ by Academy เราเอาแนวของลักษณะกึ่งอินดี้คำว่าอินดี้ความหมายของผมกึ่งหญิงและชายนะครับ ที่เรามีการดีดีไซน์หรือออกไปนะครับ บางทีบางท่านอาจจะมีความรู้สึกว่าเอ๊ะมันยังไม่สั้นเพียงพอนะครับ แต่ เค ที โอ Academy เราจะ mix ลักษณะของการรวมหลักการนะครับ อาจจะเป็นกึ่งของซาลอนหรือกึ่งของ barber เอามารวมกันไม่ให้เขาขาวจนสั้นเกินไปนะครับ หรือไม่ให้เตียนจนมากเกินไปนะครับ ท่านก็สามารถจะเอาตรงนี้นะครับไปใช้นะครับกับหลักตัดผมหญิงและผมชาย แต่ต้องเป็นในแนวของนะครับนะอินดี้คือไม่สั้นไม่ยาว หรือเป็นแนวทั้งหญิงทั้งชายนะครับ ที่เรามาประยุกต์ หรือที่เรามา apply หรือที่เรามาดัดแปลง หรือที่เรามาเผยแพร่หรือที่เรามาแชร์นะครับ อันนี้เป็นเป็นหัวใจหลักของการทำงานในรูปแบบของ เค ที โอ ครับวันนี้ผมและทีมงานก็กราบขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ตลอดจน เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชม ท่านยังรักและยังติดตามในลักษณะสายงานกันอยู่นะครับ ต้องยอมรับความจริงนะครับ การทำงานในรูปแบบของคีตคันมี่เนี่ยเราเน้นแบบเรียบง่ายหรือแนวแบบบ้านๆนะครับ สุดท้ายนะครับเราจะเห็นนะครับขอบลายแนวของทรงก็ออกมาได้สวยนะครับ เป็นการทำงานนะครับ เป็นการที่ผมเอารูปแบบนะครับ อาจจะเป็นคัดเป็นริมนะครับทิมหรือเลมลักษณะโซนของซิกด้านบน อาจจะเป็นคลิป